สวัสดีครับทุกคนนะฮะ วันนี้เราก็ออกมาบ้านนะทุกคน วันนี้เราจะจับปลา มันอยู่ เอานะ
ไปไหนแล้วลูก ของป่องมา มันจะได้อยู่ นี่คือการวางแผน
ตัวใหญ่ยังวะ จับมันลงน้ำบ่ซะนี่
อย่าให้ลูกมันเปื้อน หาของมัน
ไม่อาบน้ำไหม
โอ้ แม่ว่าเด้อ มื้อนี้เด้อ แม่ทะเลาะกันอยู่เมื่อวาน
ต้องมาปลดเดี๋ยวฮะ
ตัวใดมันท้องใหญ่บ่ต้องเอามัน เอาแต่ตัวมัน ตัวมันบ่ได้กินอาหาร ปลาเข็ง
ปลาเข็งใหญ่ใช่ปะ มันบ่ปานใดนะ
มันยังบ่ใหญ่มาก
โอ้ หลายเติบนี่ พอดีขายนะเนาะ
เออ พอดีนะ มันเหลืองงาม
พอดีเลย
เอาถังสีเขียวน่ะ
ติดตาม
ลังน่ะ
อ๋อ ลังเขียวใหญ่นะวะ
เออ ในบ้านน่ะ
ไป ไป ไปกับพ่อจ้าไป วิ่งตามดากเข้าไปเลย <laughs> นั่นก็ไปซอยเวียกเลย มา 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 ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป มังคุดมา เดี๋ยวพ่อก็มาเร็วๆ โอ้ มันก็ไล่ลงนะครับ ปูด ดูด ดูด ไปตักเอาลูก ไปงมมาไป ที่มันหล่นนะไป เห็นไหมน่ะ <laughs> เจ้ามังคุดสงสัยนะคะ มังคุดสงสัย หนูสงสัยค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น หนูเหนื่อยค่ะ ตอนนี้หนูเหนื่อย หนูก็เปื้อนหมดแล้วนะคะ หนูมังคุดเปื้อนหมดเลยนะคะ โอ้โห บางตัวก็โตมาก ปลาตัวโตๆ วันนี้มังคุดจะไปขายปลา <coughs> ลอยลอย ลอยลอย หรือว่าคุณ
เปิดน้ำใส่ เอาน้ำอันนี้บ่ได้น้ำ
มันขี้ตมมันยุ่งหยังนี่
มีฮอดปู
เอาน้ำประปาพ่อเนาะ เอาน้ำมานี่
บ่ เอาน้ำนี่นี่ล่ะ มันสิ
เดี๋ยวมานอกน้ำ เอาน้ำนี่ช่วย
มันจั่งค่อย ปลามันจั่งค่อยสิบ่ดำ
ส่วนผู้องครักษ์ <coughs> ต้องเอาเยอะก็ได้เพิ่น ใส่พอนั่นนะ เอาแล้วมันยังบ่ซิดกัน เข็งก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่
ปลาเข็งใหญ่ซ่า
เด้พ่อนี่ตัวนึงนี่
เอาใส่ได้ปะ
กินหัวอาหารละ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เอาสันออกแล้วก่อน
ปลาเข็งยังบ่ใหญ่เลยเนาะ
กินบ่ทันปลาดุก ปลาเข็งนะกินบ่ทันปลาดุก
สีงามเลย
มันตักเจ้าเด้อ มังคุดเด้อ โอ้ย โอ้ย เอา เอา ข้อยเมื่อยกับเจ้าเด้ ไปแล้วไปแล้ว
เอาลงไปเลย
พ่อเจ้าอาบน้ำมาเด้อ เช็ดล้างโตมันก็ได้ ไม่ต้องอาบมันหรอก
ที่ลอยน้ำ
เดี๋ยวเพิ่นตัวหนึงนะคุณน้อง ลองจับเบิ่งดูค่ะ เอาขึ้นมาดีๆ ได้ละ <laughs> ย่านคือกระดกกระเดีย จับเลย ได้อะไรมาฝากพ่อๆ เอาให้พ่อๆ เลย <laughs> เอ้ย
ปลาเข็งอันนี้เนื้อมันบ่แข็งเนาะ มันเหลว
มักเล่นน้ำหมู
เพิ่น เพิ่น อย่าไปเอ็นมัน มันเปื้อนหะนะ อาบน้ำเมื่อวานนี้เด้
อาบดี มักเล่นน้ำหมู
ปลาละกินมันหะนะ
ไป ไป
ขึ้นมา บ่ได้โง่ แล้วก็สั่นให้มันถืกร่องมันหั้นเนาะ
ขายกันโลจักบาท โลละ 100 180 บาท
ใช่ไหม แม่เราเฮ็ดเป็นสามตัว 50 ของเรา
เออ แล้วแต่ สมควร
อย่าไปจับมัน
ตัวมันก็
มันจะซิดเจ้าอะ มังคุดอย่าออกไปเด้อ เอาซนเจ้าขี้วอดเด้อ มาแม่ มาแม่ เผื่อพาจับหางมัน
ท้อง
กินอาหารกิน
ยังบ่ย่อย
ยังนี่บ่ มันสิพักนะ
เออ นั่นแหละ เงี้ยงอะไรแหละที่มันซิดนะ
ตัวหนวดมันเป็นยังวะ
หนวดมันละเป็นเพียง เงี้ยงมันหั่นแหละ ตัวร้าย
แข็งดีนะ
มันจับแน่นๆ จับหลังเงี้ยงมันน่ะ เอ้ย นักพิสูจน์ นักพิสูจน์ หมาพราน <laughs> พรานขี้ดื้อ เอาพูดเหรอ พรานขี้ดื้อครับ พรานขี้ดื้อครับผม ตัวน้อยนี่มันกินบ่ทันบ่เพิ่น <coughs> คือมันล็อตแรกอะ
มีสองล็อตเลย
<coughs> สงสัยมันยังบ่ใหญ่ กินบ่ทันนำแหละ บ่ใหญ่
มันรวมแล้วมันจักร้อยตัว
ล็อตแรกครับ ประมาณ 800 มั้ง 800 900 หารวมกับปลาเข็ง ล็อตแรกครับ ประมาณไหนวะ 400 300 400
ปลาเข็งนี่มันเยอะส่ำเลยเพิ่น มันก็ยังโตน้อย
ปลาเข็งเอามาตัวน้อยๆ เด้
บ่ หมายถึงว่ามันใหญ่สุดส่ำเลยนะ
บ่ฮู้เลย น่าใหญ่กว่านี้มั้งนี่
เลี้ยงสมบูรณ์ดีมันก็อยู่ที่ปลาเข็งนะบ่ ปลาดุกนี่
น่าจะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงไง
ใหญ่หลาย
ปักเด้อ เจ็บแท้เด้อ มันซิดหรือยังนะ
ตัวใหญ่
เรียบร้อย
โอ้ ปลาเข็ง
มันคือรถไฟ น้ำมาลูก ตัวเปียกเลย ตัวเปียกเลยหนูนะ
ลงไปแล้ว
อยากรู้อยากเห็น ไม่อยากดึงอ่ะ
โอ้ ของ
กินอาหารหลาย คันออกแล้วปล่อยเลย กินอาหารแล้วย่านมันตาย
มันบ่ตายเลยเนาะ เพิ่นมือหันขังไว้ก็ได้
ไปมา เดี๋ยวเอา
ยังดิ้นอยู่สามตัว <laughs> มังคุด มังคุด โอ้ย ได้อาบน้ำมาเลย ประเทศชาติ in the world cat ของข้อย <laughs> บอกก็คือมันก้อนนั่นหรือเปล่ามัน
ต้องยัง ยังอะคมเลยเนาะ
เออ มันเป็นพิษเธอเด้อ เจ็บเลยนะ ปลาเข็งก็กำลังโต นึกว่าสิบ่ใหญ่นะ ปลาเข็งก็ได้เนาะ ใหญ่เสย ขุด ขุดไปไล่แล้วลูก ไปเร็วเร็วเร็ว เมื่อยแล้วบัดนี้ หอบแห้งๆ
เฮ้ย เป็นนักล่าเลย
มังคุด นู่นนู่นนู่นลูก ลงไปดูสิ
มันสมชื่อนักล่าเลย
ล่าดื้อดิ ลูกเจ้า ไปไปไปดูสิ
ลองเบิ่งดู
ไปดูปลาดูสิลูก
อาบน้ำสิ
โอ้ย นี่นี่นี่
เอามาล่าปลาเร็ว นี่คันซิ่งน้ำบ่อนี่เหรอ
ใช่ป่ะ
นี่ปลาดุกคันซิ่งน้ำบ่
จังหวะ
มีอยู่บ่เบิ่งทรง
เห็นอยู่ที่ เป็นลายคันซิ่ง
ไป ล่าปลาเลย
บรรลัยลูกเจ้า
ทำไมเร็ว
ลายคันซิ่ง
เร็ว
มีแหละว่ามี 2,000 เกิดอะไรขึ้นลูก นักล่า นักล่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ย หนาวเลยลูกคอยบัด
นักล่า
เอาปลาตัวนี้ลงไปนะ
นี่ นักล่านี่
ใส่น้ำส่ำนี้ละพอดี มันยังบ่ซิดกันหลาย
ไม่ไรแม่เราใส่ถุง ใช่ นี่ลอยอยู่นะ
เดี๋ยวเทน้ำเพิ่มเลย
นี่ลอย นี่ โอ้ โอเคแล้วคนนี้ ใครสนใจปลาดุกทักมาได้เลยนะครับ นะฮะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ